มาม่าโอเครสทงคตสึเธอน่าจะชอบนะ
อ๋อนี่หนูต้นน้ำเมื่อกี้นี่ไปร้านขายของชำเห็นแมวน้ำไหม
เห็นค่ะ
ว่าแล้วเชียวช่วงนี้นี่นะต้องไปขลุ่ยกับวาฬแน่ๆเลย
แม่มีอะไรกับแมวน้ำหรือเปล่าคะ
ไม่มีอะไร อ่ะ พอดีช่วงนี้ที่บ้านของมันขาดสต็อกอะปกติก็ให้แมวน้ำซื้อไงแต่ว่าช่วงเนี้ยแม่ก็เห็นว่าเขากำลังเป็นข้าวใหม่ปลามันแม่ก็ไม่อยากกวนใจ
ต้นน้ำไปซื้อให้ได้นะคะ
อุ้ยไม่เป็นไรเกรงใจ
ไม่ต้องเกรงใจเลยค่ะ ต้นน้ำมาอยู่ที่นี่ก็เหมือนเป็นลูกของแม่อีกคนนึง ยังไงถ้ากินข้าวเสร็จอ่ะแม่จดมาได้เลยนะคะเดี๋ยวต้นน้ำจัดการให้
ไม่เป็นไรนะนี่แม่เกรงใจจริงๆนะ
ไม่ต้องเกรงใจเลยค่ะแม่อ่ะนี่กระดาษแล้วก็ปากกา จดมาเลยนะคะ
หนู อุ้ยงั้นแม่นึกก่อนนะว่าขาดอะไรบ้างค่ะ นี่ขยันขยอนะเนี่ยแม่ถึงรบกวนนะ อืม เอาปาดปาดอย่าเพิ่งเยอะลูกถ้ามันน้อยเกินไปหนูก็จุ่มเพิ่ม นั่นแหละ ค่อยๆลูกค่อยๆปาดระวังระวัง เอ้ยนี่งานละเอียดอยู่นะเนี่ยลูกนี่อนาคตถ้าไม่ได้เป็นอาจารย์เนี่ยซื้อตัวมาทำเล็บที่ร้านนะ
แม่สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะลูก
นี่ไม่อยู่วันเดียวข้างไปทาเล็บให้แม่เลยเหรอเนี่ย
เขาไม่ได้แค่ทาเล็บให้ฉันอย่างเดียวนะจ๊ะวันนี้เขาทำงานบ้านให้ฉันทั้งวันเลยจ้าหัวไวคล่องใช้งานง่ายไม่เหมือนกับเธอเลยจ้าโอ้โหฉันได้ปากเปียกปากแฉกกว่าจะขยับเนื้อขยับตัวได้
โอ้โหชมทำอะไรก็ไม่เคยถูกใจแม่หรอกบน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 อยู่นั่นน่ะ
มันก็ต้องบ่นสิมันก็เรื่องจริงอ่ะไม่ได้เรื่องสักอย่างเลยอ่ะ ช่วยแล้วก็หนึ่งชักช้าแล้วก็สองนี่ต้นน้ำแม่ฝากหน่อยได้ไหมลูกหนูอยู่ใกล้กันสนิทกันอ่ะสอนงานบ้านงานเรือนให้ลูกสาวแม่หน่อยนะ
ได้เลยค่ะ
อืม ถ้าทำอะไรไม่เป็นอย่างนี้นะอีกหน่อยผู้ชายที่ไหนจะชอบ เอาลูก ลูกเลยแล้วเลอะเลย
ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเช็ดได้ ล้างได้ล้างได้ไม่เป็นไร
อุ้ยแม่วกมาเรื่องนี้อีกแล้วชมไม่อยากคุยด้วยเราจะไปอาบน้ำ
ไปสิ ไม่พูดได้ยังไงไม่พูดจะหาได้ยังไงมันเช็ดได้หรือมันเช็ดได้ไม่เป็นไร
ฮัลโหลน้ำ
ฮัลโหลคุณวาน คุณวานมาหาเราที่หอหน่อยค่ะ
ทำไมอะเกิดอะไรขึ้น
คุณวานมาเลยนะคะ
แมวน้ำมีเรื่องอะไรบอกเราแล้ว
คุณวาฬถอดรองเท้าก่อนค่ะ
จะทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้
นี่คือร้านชำแหละ ร้านชำเก่าแก่ที่อยู่คู่ชุมชนมามากกว่า สามสิบ ปี และนี่คือร้านเมามาด Modern Trade หรือว่าร้านสะดวกซื้อสมัยใหม่ที่ขยายตัวอย่างรวดเร็ว จนตอนนี้กำลังจะมาเปิดสาขาใกล้ๆร้านชำแหละแล้ว แต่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 ไม่ต้องตกใจไปนะคะ จากที่เราสำรวจมาร้านชำแหละยังมีข้อได้เปรียบอยู่หลายข้อ ข้อ หนึ่ง Pack Size หรือว่าสินค้าแบ่งขายตามความต้องการของลูกค้า ร้านชำแหละมีเมามาดไม่มี ข้อที่ สอง Delivery ฟรีไม่มีขั้นต่ำร้านชำแหละมีเมามาดไม่มี ข้อที่ สาม Credit System หรือระบบเชื่อ ร้านชำแหละมีเมามาดไม่มี ข้อที่ สี่ Service Mind หรือว่าการบริการด้วยหัวใจ ร้านชำแหละมีเมามาดไม่มี และข้อสุดท้ายสำคัญมาก ๆ คือการที่มีคุณวาฬเป็นเจ้าของไงคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะแมวน้ำที่ทำ present ให้กำลังใจเรา แต่จริงๆเราก็รู้แหละ ว่าเราไม่มีทางชนะเมาส์หมาดได้ แต่เราจะไม่ยอมแพ้
เราเข้าใจค่ะ เราว่านะ ถ้ายอดขายมัน stable ตามเดิม จากที่เราอ่านบัญชีรายรับรายจ่ายของคุณวาฬแล้วอะถ้าหลังจากที่เมามาดมาเปิดได้หนึ่งเดือน เรายอดขายคุณวาฬยังเหมือนเดิมอยู่อะยังไงก็อยู่ยาวแล้ว
แต่เราคิดว่ามันคงไม่เหมือนเดิมไปตลอดนะสิ ถ้าเราไม่ทำอะไรกับมันเลยสักอย่าง
คุณวาฬจะทำอะไร เดี๋ยวแมวน้ำ support ทุกอย่างเลยค่ะ
ขอบคุณนะ
อ่ะอ่าใจจริงพี่ก็อยากช่วยมากกว่านี้นะ แต่ว่าสภาพรถน้องมันไม่ได้จริงๆ engine check ก็ขึ้น สติกเกอร์หลังรถพี่ก็ต้องไปลอกเอง เนี่ยต้องทำสีรอบคันเลย
นี่ค่ะเจ๋ง
อืมอ่ะ ทำร้านใหม่แล้ววาฬ
ใช่ค่ะ ถ้าจะสู้เมาหมาดให้ได้ มันต้องอัปเกรดค่ะ
อืมมีอะไรให้เจ๋งช่วยก็บอกนะ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า
โอเคเสร็จเรียบร้อยพอดีเลย
โอเค เดี๋ยวเราเตรียมทาสีเลย หึ เอาน้ำก็ลงมาหน่อยสิ เออหมด มีแต่เหงื่อ
เมษาหน้าร้อน แต่ว่าเธอ น่ารัก
อืมหัดพูดอะไร
สวัสดีครับเมาส์มาร์ทกำลังจะเปิดใหม่นะครับ ฝากด้วยนะครับ มีของให้เลือกช็อปเลือกใช้เยอะแยะมากมายนะครับ อยู่ไม่ไกลไม่ไกลนี่เองนะครับ ฝากด้วยนะครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวหนูวางโบรชัวร์ไว้ตรงนี้นะคะพี่โปรโมชั่นมากมายเลยค่ะลดแลกแจกแถมฝากด้วยนะคะช็อป smart ที่เมาส์มาร์ทค่ะ
ดูรายละเอียดก่อนได้นะครับโบรชัวร์ตรงนี้นะครับ คุณพี่ครับฝากด้วยนะครับ เมาส์มาร์ทนะครับเมาส์มาร์ท
แม่น้ำเราว่า เราเหลือเวลาไม่มากแล้วอะ
คุณวาฬเก่งอยู่แล้ว สู้ๆ ติด อันนี้เท่าไหร่คะ
ไม่บอกค่ะ มีเจ้าของแล้ว
ตรงนี้
ตรงนี้เหรอ
ใช่ แม่น้ำว่าที่เดิมน่าจะดีสุด
ที่เดิม
ร้านมาเปิดก็ทำให้แถวนี้เจริญอยู่หรอก แต่ก็แอบเป็นห่วงร้านเจ้าวานเหมือนกันนะ
นั่นนะสิเจ๊เนี่ยแล้วชาวบ้านนะเขาบอกว่าถ้าเมาหมาดมาเปิดที่ไหนนะร้านชำแถวนั้นตายเรียบ <laughs> พวกนายทุนน่ะมันรวยแล้วไม่รู้จักพอนี่กะจะกินเรียบเลยดิไม่ปล่อยให้ร้านค้าตัวเล็กตัวน้อยเขาได้ทำมาหากินเลยอ่ะ
นั่นน่ะดิ เราต้องทำยังไงกันดีวะเนี่ย
เราก็ไม่ต้องไปเข้าไอ้ร้านเมาหมาดอะไรนั่นดิจะยากอะไร เออ ถ้าเราร่วมมือกันไม่ไปอุดหนุนร้านนั้นร้านเยวานมันก็รอดแล้วปะ เออ เอออยากเปิดก็เปิดไปดีวะไม่เข้า
ถูก
เออ
ไม่คิดไม่ได้
เฮ้ย
โอ้ย ขอนอนหนึ่งทีได้ไหม ขอนอนแป๊บนึงแล้วกัน
อึ๊บ
อืม
หิวเหรอ
ขำอะไร
ท้องร้องดังมากเลยอะ เหนื่อยไหมคุณวาฬ
เหนื่อยไม่เท่าแมวน้ำหรอกแมวน้ำทำต้องหลายอย่างนี่
วันนั้นไม่เหนื่อยหรอกเพื่อคุณแฟนแค่นี้สบายมาก
ขอบคุณนะ
หิวใช่ไหม ไป ไปกินข้าวกันดีกว่า
อ่ะ อึ๊บโอ๊ย โอ้โห กระดูกดังเลยอะ
อะไรอ่ะ
สงสัยวันนี้ยกไปทั้งวันอะ
อืม ไปหาใหญ่กันดีกว่า
ขอบคุณนะ
ดีขึ้นไหม
อืม
ดีขึ้นไหม หายแล้วเหรอ
อืมหายปวดละ
พรุ่งนี้เมาส์มาเปิดแล้วอะ สู้เปล่า
สู้อยู่แล้วล่ะ เพราะว่า เรามีแมวน้ำอยู่ข้างๆไงล่ะ
โอ้โห ร้านแต่งใหม่สวยเชียว
งั้นต้องมาบ่อยๆนะคะ
อืม
ดีใจนะคะที่มา